หนึ่งสองสาม
หมู่ฟังก์ชัน เริ่มต้นที่ OH ไฮดรอกซิลนั่นมันคือเรา ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ O ออกซีนั้นมันคืออีเทอร์ NH2 อะมิโนเอมีนได้โปรดจำไว้ได้โปรดจำไว้ได้โปรดจำไว้ CO แอลคอกซีคาร์บอนิลมันคือเอเทอร์ CO คาร์บอนิลคีโตน COH คาร์บอกซิลิกไง ฉันว่าเข้าทาง COH คาร์บอกซาดีไฮช่วยจำได้ไหม CONH2 มันคือเอไมเอไมและเอไม